สวัสดีครับพบกับกระผม Noob Dead Gamer ที วี ในเกม Troll Face Quest Unlucky นะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า Start New Game อะไรเนี่ย ครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม ด่านแรกเราหน้า อันไหนดีครับผมหน้า ผมกดทั่วๆครับผม นี่มันชี้ให้ขึ้นอ้าว ถูกนะครับโอ้โหสุดยอดครับผม กด เริ่ม เร็ว ปิดประตูทำอะไรได้บ้างครับเนี่ย การเผลอโดนนะผมขอโทษด้วยครับ อันนี้ อ่าผ่านนะครับผม ไป new level ตาม <laughs> อ้าวผ่านด้วยครับเนี่ย อืม ตาม อืม อ้าว ผ่านแล้วผมโอ้สุดยอดครับผม <laughs> ผ่านแล้วผม ง่ายมากครับผม นี้กด อืม กดทั่วๆนะเพื่อความมั่นใจ อ้าว มันคือ ผ่านแล้วโม เราจะมาลองกินยาเขียวหรือยาแดงกันดีครับผม ผมว่ายาแดงครับผม การ เฟล นั่นสีฟ้า เฟลเหมือนกัน คลิกทั่วๆครับผม การ มั่วได้ผมโอ้สุดยอดครับผม อ่า หัน อืม กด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  อ้าว ผมมั่วถูกเฉยครับผม <laughs> ผ่านได้ยังไงได้ครับผม ไอ้นี่ตด อ้าวตรงนาฬิกากดได้ด้วยฮะ อ่า โอ้โหสุดยอดนะผม อ่าเรามาตัดกันดีกว่าสายไหนเนี่ยสายเหลือง อ่า กดทั่วๆครับผม หน้าจอทีวี เออติดปลั๊กก็ได้เลยครับผม ปิดหน้าจอ คลิกทั่วๆก่อนนะ นี่คือทริค การถูกด้วย เออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย อ่ะผ่านด้วย เงี้ย เดี๋ยว งั้นรอบๆอ่ะ อ่ะติดแล้วก็ให้มันถ่ายนะครับ <laughs> ผ่านแล้วผม ตึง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  กำ คลิกทั่วๆครับผม เดี๋ยวมันจะมี เอิ่มครับผม งงเลยครับครับ นี่ก็ปั๊บปั๊บปั๊บ ปล่อยลมเล่นนะผม อืมอ่ะ ถูกด้วยครับผม กดรอบๆครับผม ผ่านด้วยครับผม เอิ่ม ด่านนี้ยากมากผม โอ้โหอย่างนี้นี่เองนะครับโอ้โหผมก็งงตั้งนาน มาไปเลย อืม คลิกตรงไหนได้บ้างนะครับ คลิกตัวตัวผม <laughs> ผ่านเฉยครับผม แบบอ่าถ้า จบด่านนี้ครับ ขอปิดคลิปก่อนนะครับผม จบด่านนี้ก็ขอปิดคลิปก่อนนะ ทำ ตกตลอดเลยครับ เฟลครับผม เออมัน ยากจังครับผม โอ้โห อ่าก็สำหรับวันนี้ก็ขอละขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ครับถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณครับ